สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็วันนี้จะเป็น Trading Day วันสุดท้ายนะครับ ภาพรวมนะครับช่วงเช้าเนี่ยราคามันมีการดีดเด้งนะครับจากแนวรับ 1940 นะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นเส้นแนวรับของ trend line ในขาขึ้นนะครับ ซึ่งมันขึ้นมาตั้งแต่ช่วง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ก็ราคากำลังจะมาทดสอบอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ trend line เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ในกรอบ day นะครับมันเป็นเทรนลงนะครับ อันนี้คือ กรอบ day ราคาเป็นเทรนลงนะครับ แล้วในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังเป็นทิศทางในขาลงเช่นเดียวกันนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะมี กรอบตัว Channel นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันมีการเบรกช่วงที่มันเคลื่อนที่เป็น range นะครับ ตอนที่ราคามันเคลื่อนที่เป็น range นะครับ มันก็จะอยู่ในช่วงบริเวณนี้นะครับ ประมาณ 1985 นะครับ แล้วก็ราคา ช่วง 1950 นะครับ โดยประมาณนะครับ ราคามันมีการ break range ลงมาเมื่อวานนี้นะครับ พอมันเบรกลงมานะครับ ก็มันมีการเคลียร์ demand zone นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราดูเรื่องของอัตราส่วนฟิโบนัชชีนะครับ จาก Swing High 2068 นะครับ กับ Swing Low ช่วง 1805 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีการ retracement นะครับ กลับมาถึงแนวฟิโบนัชชี 50% แล้วนะครับ อันนั้นคือปัจจัยแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอัตราส่วนนะครับฟิโบนัชชี retracement 50% นะครับ ปัจจัยที่2นะครับก็คือตัวแนวรับ trend line หรือว่าตัว channel นั่นเองนะครับ อยู่ราคาประมาณ 1935 ถึง 1940 นะครับ สิ่งที่เรา ได้เห็นอีกนะครับสำหรับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงก็คือ เราเห็นสัญญาณ bullish divergence นะครับ ก็คือราคาเนี่ย low เดิมนะครับ ราคาประมาณ 1950 นะครับ แล้วก็ low ใหม่เนี่ยประมาณ 1936 นะครับ ส่วน RSI นะครับ จากเดิมช่วง 1950 นะครับ อยู่ที่ 19 นะครับ แต่ว่าช่วง 1935 อยู่ที่ 32 โดยประมาณนะครับ ก็ภาพรวมนะครับในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ย มันเกิด bullish divergence นะครับ Fibonacci 50% แนวรับ trend line นะครับ เพราะฉะนั้นใน intraday นะครับ หรือว่าการเทรดระหว่างวัน หรือว่าสาย swing trade เนี่ย มีแนวโน้มหรือว่ามีความเป็นไปได้ที่วันนี้นะครับจะเกิดการ retracement นะครับกลับขึ้นไปนะครับ เป็นชุดของสายย่อในเทรนลงของกรอบ day แล้วก็กรอบ 4 ชั่วโมงนะครับ มาดูกรอบเวลา 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ 1 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ราคาจะมีเส้นกดนะครับ เส้นกดก็คือตัวเส้น trend line หรือว่าเส้น speed line นะครับ เส้นสีแดงนะครับ ลากเชื่อมจากช่วง swing high นะครับ ตอน 1985 นะครับ เมื่อวันพุธนะครับ แล้วก็ช่วงตัว lower high นะครับ ช่วง 1962 นะครับ ตอนนี้ก็ราคานะครับ 1 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคามันทำเป็นเทรนลงนะครับ สร้าง lower low นะครับ lower high นะครับ lower low นะครับการกลับขึ้นไปครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการสร้าง lower high ก็ได้นะครับอาจจะกลับขึ้นไปช่วง 1955 นะครับ 1960 แล้วก็กลับลงต่อในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือกรอบ 1 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้พอมันเกิด bullish divergence นะครับแนวรับ trend line นะครับเราจะเห็นว่าในแท่ง 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมีแท่งกลับตัวบริเวณนี้นะครับ ช่วง 1940 เนี่ยหางยาวลงมาถึง 1937 1936 โดยประมาณนะครับ ถ้ามันหลุดตัว เส้นกดนะครับ หรือว่าเส้น speed line ได้นะครับ บริเวณ 1948 เนี่ย มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ราคาเนี่ยอาจจะเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วมีการย่อนะครับ การย่อก็อาจจะลงต่ำกว่า 1948 นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ เป็นชุดของสายย่อช่วงเด้งนะครับก็อาจจะขึ้นไปนะครับ ชนตัวแนวต้านของ เส้นปะนะครับ เส้นกลางของ Channel ในขาลงในลักษณะนี้นะครับ หรือนะครับถ้าราคาเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านเส้น speed line เส้นปะสีแดงนะครับ ราคาก็น่าจะมีการปรับตัวลงไปนะครับ ลงไปสร้าง low ที่ต่ำลงหรือว่า lower low นะครับ ซึ่งในลักษณะนั้นนะครับก็อาจจะเกิดเป็น bullish divergence ในกรอบเวลา 1H นะครับ ก็คือ RSI อาจจะยกสูงขึ้นนะครับ ตัวราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดต่ำลงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็ต้องดูนะครับ เพราะว่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะโฟกัสการ buy สวนเทรนนะครับ เป็นสวิงสั้นนะครับ อาจจะได้ระยะการเทรดนะครับ โดยประมาณ 20 กว่าเหรียญนะครับ 25 เหรียญนะครับ หรือว่านะครับ ก็อาจจะ entry จากแถวแถว 1940 นะครับ มาออกประมาณช่วง 1960 ประมาณนั้นนะครับ 20 เหรียญโดยประมาณนะครับ ก็สำหรับการเทรดสวนเทรนนะครับ หลักการอันหนึ่งที่เราต้องดูไว้เลยก็คือ เราต้องหาจุดเข้าให้คมนะครับ แล้วก็หาจุด exit trade ให้ไวนะครับ เพราะว่าโดยเทรนใหญ่เนี่ยมันเป็นเทรนลงนะครับ day นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ แม้กระทั่งตัว 1H เองก็ยังเป็นเทรนลงนะครับ เพราะฉะนั้นหาจุดออกต้องดูดีๆนะครับ อาจจะใช้เส้น EMA นะครับ เช่นตอนนี้นะครับมันติด EMA 20 นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็จะมี EMA 50 นะครับ ผ่านได้ก็ยังมี EMA 420 นะครับ รวมถึงเส้นปะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง มีการ exit trade นะครับ ให้ได้ไวนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยราคาอาจจะได้กระแสของเทรนลงนะครับ ราคามีการเคลื่อนที่นะครับ อาจจะลงไปในระดับช่วง 1915 แบบนั้นก็ได้นะครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ โบรกเกอร์ Eightcap นะครับโบรกเกอร์ที่จดทะเบียนนะครับ ได้รับอนุญาตจาก ASIC ซึ่งเป็น Top License ของออสเตรเลียนะครับ ได้รับมาตรฐานแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากทั่วโลกนะครับ ฝากเงินของลูกค้าไว้กับธนาคาร Tier 1นะครับ spread เฉลี่ยของทองคำอยู่ที่ 12 นะครับ แล้วก็ส่งคำสั่งนะครับ Order Execution เนี่ยรวดเร็วมากนะครับ กราฟเสถียรนะครับ เทรดทองต้องเทรดกับ Eightcap สวัสดีครับ